แผนลับดับลิซ่าค่ะ บอสใหญ่ออกมายอมรับแล้วค่ะว่าหมากร้ายตลาดมืดมีอยู่จริงค่ะ โร่ขอโทษผู้บริสุทธิ์ด้วย เคป๊อปฉาวเป็นประวัติการณ์ค่ะเพิ่งรู้ฤทธิ์คนไทยนะคะ ทนโดนถล่มไม่ไหวนะคะ บอสใหญ่ต้องโร่ออกมาขอโทษค่ะ กลายเป็นเรื่องราวฉาวนะคะ ของอุตสาหกรรมเพลงเกาหลีค่ะ เมื่อเอกสารลับถูกแฉออกมานะคะ เป็นหลักฐานให้เห็นว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาค่ะ มีการเล่นแผนสกปรก โจมตีใส่ร้ายลิซ่าและก็เหล่าลิลลี่นะคะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยถึงกับทำให้ CEO ของค่าย HYBE นะคะ ออกแถลงการเองค่ะ ร่อนจดหมายขอโทษยอมรับผิด กรณีดราม่าเอกสารที่มีข้อความว่าร้ายลิซ่าแล้วก็ศิลปิน K-POP เกือบทั้งวงการเลยค่ะ เรื่องนี้นะคะเรียกว่าเป็นเรื่องฉาวแบบไฟลามทุ่งก็ไม่ผิดค่ะสำหรับกรณีดราม่าของค่ายยักษ์ใหญ่นะคะ HYBE นะคะที่มีบริษัทเพลงชื่อดังในเครือมากมายค่ะ แล้วเรื่องนี้เนี่ยนะคะจริงๆมันเริ่มต้นมาจากสงครามในเครือเดียวกันเองเนี่ยแหละค่ะเรื่องมาเข้มข้นนะคะ ตรงประมาณเดือนกันยายนที่ผ่านมานี้เองค่ะ โดยวง NewJeans นะคะ ซึ่งเป็นศิลปินวงเกิร์ลกรุ๊ปนะคะ เขาได้ออกมาไลฟ์ค่ะ พูดถึงการถูกกลั่นแกล้งในบริษัทค่ะ ทีนี้ต่อมา 15 ตุลาคม 67 ค่ะ ฮันนี่วง NewJeans ค่ะ ก็ได้ขึ้นให้การในการตรวจสอบของสมัชชาแห่งชาติของเกาหลีใต้ในกรุงโซลนะคะ คือกลายเป็นเรื่องใหญ่ไปเลยปมก็คือการถูกกลั่นแกล้ง แล้วก็ถูกเลือกปฏิบัติในที่ทำงานค่ะทำให้เรื่องนี้เนี่ยก็เลยกลายเป็นกระแสขึ้นมานะคะ โดยเธอก็ระบุตรงๆเนี่ยค่ะ รู้กันทั่วเลยนะคะว่าเธอถูกกลั่นแกล้งจากบริษัท HYBE ค่ะ แล้วเรื่องที่ฮันนี่ NewJeans นะคะ เธอเจอมากับตัวเลยนะคะ เธอบอกว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเธอได้ไปทักทายศิลปินวงอื่นนะ แต่ว่าในเครือบริษัทเนี่ยแหละ ก็ทักทายกันตามปกติเพราะอยู่บริษัทเดียวกัน แต่ว่าผู้จัดการของวงนั้นน่ะกลับบอกให้คนในวงเนี่ยเมินใส่ NewJeans ซะ ก็คืออย่าไปสนใจ NewJeans อะไรแบบนี้แหละ ทีนี้เธอก็ไปรายงานให้ผู้ใหญ่ทราบเนาะเป็น CEO ของค่ายเธอนะ แต่ว่ากลับถูกเพิกเฉยค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ ปัญหาเหล่านี้นะ เธอบอกว่าเธอถูกเพิกเฉยมาตลอดเลย ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ครั้งเดียว มีหลายปัญหาแล้วก็หลายๆ ครั้งด้วยกันค่ะ กระทั่งในวันที่ 24 ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ รัฐสภาก็ได้ซักถามเกี่ยวกับเอกสารลับชิ้นหนึ่งของ HYBE นะคะ ที่มีชื่อว่ารายงานเกี่ยวกับอุตสาหกรรมเพลงประจำสัปดาห์ แล้วทีนี้ล่ะค่ะ ไอ้ภายในเนื้อหานั่นแหละ มันเป็นเรื่องที่วิพากษ์วิจารณ์ดูหมิ่นศิลปินค่ายอื่นๆนะ เป็นหลักฐานอยู่เพียบไปหมดเลยค่ะ เช่น ค่ายนี้เปิดตัวสมาชิกในวัยที่ member ทุกคนดูน่าเกลียดนะมีเรื่องของการทำศัลยกรรมมากเกินไป หรือ member น่าเกลียดอย่างน่าเหลือเชื่อ แล้วก็มีการพาดพิงถึงลิซ่าค่ะ บอกว่าตอนออกทัวร์กับ BLACKPINK เพลงดังติดชาร์ตได้ก็เพราะปั่นโหวตนั่นเองนะคะ ในเอกสารยังมีการระบุค่ะว่า HYBE เนี่ยก็มีส่วนเข้าไปเกี่ยวข้องกับการทำให้ภาพลักษณ์ของแฟนดอมลิซ่าเนี่ยเสียหายด้วยค่ะ มีการไปสร้างดราม่านะคะกับลิลลี่นะคะ ลิลลี่นี่ก็คือด้อมของลิซ่านะคะที่พวกเรารู้กันเนี่ยแหละ คือทำให้เหล่าลิลลี่เนี่ยดูไม่ดีในสายตาสาธารณะ แล้วก็พยายามตั้งชื่อแฟนดอมของศิลปินในค่ายตัวเองว่าลิลลี่เหมือนกัน ให้ไปคล้ายกับของลิซ่าอีก เพื่อจงใจล้วนๆค่ะ เล่นกับใครไม่เล่นคุณผู้ชม มาเล่นกับ FC ของลิซ่านะ มาเล่นกับลิลลี่โดยเฉพาะคนไทยนะ และทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมาค่ะ มันก็เลยกลายไปเป็นไฟลามทุ่งอย่างที่บอกเนี่ยแหละค่ะนำมาสู่การที่ HYBE นะคะ ก็ตกเป็นเป้าโจมตีอย่างหนักบนโลกออนไลน์ค่ะ ผนวกกับว่ามันมีศิลปินเกาหลีนะคะ บางคนก็มีการพูดพาดพิงถึงการกระทำของ HYBE เองนะคะทำให้กระแสนี้กลายเป็นไวรัลไปเลยนะคะ ฉุดไม่อยู่เลย ศิลปินชื่อดังของเกาหลีอีกหลายหลายคนก็เข้ามาสมทบนะ เพราะอัดอั้นตันใจมานานนั่นเอง มันก็เลยกลายเป็นเรื่องฮือฮาสะเทือนวงการเพลงเคป๊อปไปเลยทีเดียวค่ะล่าสุดค่ะ อีแจซางนะคะ ผู้บริหารของ HYBE ค่ะ ก็ทนนิ่งเฉยไม่ไหวแล้วนะคะ ต้องออกแถลงการขอโทษอย่างเป็นทางการค่ะ โดยเขานะคะก็ระบุค่ะบอกว่าในฐานะที่เขาเป็น CEO ของ HYBE เนี่ยเขาบอกว่าผมขอโทษเกี่ยวกับเอกสารที่เป็นประเด็นต่อศิลปิน ผู้ที่เกี่ยวข้องในวงการแล้วก็แฟนๆทุกท่าน มันมีข้อความส่วนหนึ่งของ CEO นะคะคุณผู้ชมที่พูดเอาไว้ระบุในเอกสารเลยนะว่า แม้ว่าจะถูกแชร์กันเฉพาะกับผู้นำบางส่วน แต่มันก็เป็นไปเพื่อวัตถุประสงค์ในการทำความเข้าใจความคิดเห็นของตลาดและแฟนๆของศิลปินนี่เขาพูดแบบนี้นะคะ แต่เขาก็ยอมรับเพราะว่าเนื้อหาของเอกสารมันก็ไม่เหมาะสมอย่างยิ่งจริงๆนั่นแหละ และระบุต่อไปอีกค่ะว่าในฐานะตัวแทนบริษัท ผมยอมรับผิดทั้งหมด และรู้สึกอยากที่จะรับผิดชอบต่อการใช้ภาษาที่รุนแรงตรงไปตรงมาต่อศิลปิน K-POP การเพิ่มความคิดเห็นแล้วก็การประเมินส่วนตัวของผู้เขียน และการที่เนื้อหาเหล่านี้มันถูกบันทึกไว้เป็นเอกสารทำให้ผมเนี่ยรู้สึกเสียใจอย่างสุดซึ้งเลยกับศิลปินแล้วก็พนักงานผู้บริสุทธิ์ที่จะต้องมาเผชิญกับความเข้าใจผิดแล้วก็ความเสียหายจากข้อความดังกล่าวพวกนี้ แล้วเขาก็บอกค่ะว่าตอนนี้นะเขากำลังติดต่อแล้วก็ขอโทษต่อต้นสังกัดโดยตรง และนอกจากนี้เขาก็แสดงความเสียใจอย่างจริงใจต่อศิลปินทุกคนในเครือมาด้วยนะคะ แล้วก็น้อมรับคำวิพากษ์วิจารณ์ค่ะ คือจากประเด็นดังกล่าวนี้นะคะคุณผู้ชมทำเอาคนไทยหลายๆคนนะก็พูดถึงเรื่องของวงการ K-POP นะ และใครที่ติดตามมานะคะ ก็ถึงกับอ๋อในหลายๆเรื่องค่ะ เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายเลย อาทิเช่นนะคะมิน่าล่ะ ตอนแรกให้ไอริดเนี่ยตั้งชื่อด้อมเป็นลิลลี่มีคนเข้ามาตอบค่ะบอกว่าตอนนั้นก็เห็นแล้วก็โมโหมากเลยมาตั้งชื่อลิลลี่เหมือนกันแฟนคลับเนี่ยเขาก็แก้ต่างกันยกใหญ่เลยนะมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นต่ออีกค่ะบอกว่าที่แฟนคลับแก้ต่างให้เนี่ยเขาปกป้องศิลปินค่ะจริงๆแล้วเนี่ยจะต้องไปด่าค่ายแทนสิเพราะว่าเกือบทุกคนเนี่ยด่าศิลปินกันหมดเลยแทนที่จะไปด่าค่ายนะ มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นอีกนะคะบอกว่า ทีแรกเนี่ยเห็นว่าตั้งชื่อลิลลี่นะนึกว่าไม่ได้ตั้งใจมันซ้ำแบบไม่ตั้งใจที่ไหนได้โอ้โหพยายามจะใช้นี่เองน่าเกลียดมากๆเลยค่ะอีกคนนึงนะคะก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่าพยายามให้ลิซ่าดับทำไม่ได้หรอกจ้าใช้ลิลลี่อีกกี่ลิลลี่นะจะใช้ให้ซ้ำกันยังไงเนี่ยต่างๆนานาสุดท้ายเธอก็ต้องเปลี่ยนไปใช้ชื่ออื่นอยู่ดีเธอจะมาใช้ลิลลี่เหมือนพวกฉันไม่ได้นะ ซึ่งเรื่องการใส่ร้ายป้ายสีกันขนาดนี้นะคุณผู้ชมโดยเฉพาะมาทำกับคนไทยนี่แหมมันเจ็บหัวใจจริงๆมีคนที่สงสัยเหมือนกันนะว่าโอ้โหแล้วน้องลิซ่าเขาไปทำอะไรให้ล่ะถึงได้ต้องมาทำกับน้องขนาดนี้เนี่ยซึ่งคำตอบนะคะก็ชัดเจนนั่นแหละค่ะว่ามันก็คือความอิจฉาเป็นเหตุนี่เองค่ะก็เป็นเรื่องของการแข่งขันนะคะก็เลยมีแผนการตลาดมืดขึ้นมาเอาเป็นว่าลิซ่านะคะลูกสาวแห่งชาติของพวกเราเนี่ยจริงๆแล้วเธอดวงดีค่ะบารมีแข็งแกร่งนะดูสิโดนขนาดนี้ยิ่งตียิ่งดังค่ะปังจนฉุดไม่อยู่นะคะทิ้งเคป๊อปไปแบบไม่เหลียวหลังกลับมาแล้วล่ะค่ะ